นี่ค่ะ
นี่เนี่ยตรงนี้มีหนัก
อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อันนี้ใช้เหยื่ออะไรคะแล้วก็
ตอนนี้เราต้องลอง เคิมเกิมหน่อยนะ
อืม
มีสองขนาด20 กรัม30 กรัม
อ่า
ตรงนี้มีมาลายมาทรงดีอันนี้ทรงดีนะทรงดี จมน้ำไว
ยอด จมน้ำไวอ่ะ แล้วไม่ขึ้นมาอีกเลย
จมไว
เหยื่อหมา
จะให้พูดเหรอ
ไหน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือครับผม โอ้โห ก็ชุดอุปกรณ์ก็ เหมือนเดิมครับผม คันก็วันนี้ใช้เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวิมเชนนะครับสวัสดีครับผม
โดนแล้ว
โหแล้ว
นะ
หืม
เอาแล้วเอาแล้ว
ว้า ปลามาก่อนนะพี่
ไปอยู่นะ
ปลามาก่อนนะ
เฮ้ยจิ้มเก็บปลาทิ้งเดินกระเด็นไปนู่นพี่ใหญ่ด้วย
ต้นไหนได้นะโอเค ไม้เดียวตึงเลยเหรอ ขออนุญาตตึงทุกคนได้ไหมนะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เกะกะเขาอยู่นี่หว่า นี่หน้าที่จริงเลยเว้ย
ข้าม
หัวเบ็ดสปิกกี้เต็มเลย ไป ชูหน่อยแล้ว
บอกยังที่ไหน
แล้วมันมีกัดทุกวัน แต่ก็เอาไปได้กันเอง
กล้องถ่ายอยู่ป่ะ กล้องถ่ายอยู่ไหม
อันไหน
เอายัง
ลูกป่ามันเยอะไง
โอเคไป ดูแล้วจำ
จำนำไปคืน
แต่จริงๆก็มี
สุดยอดแล้วพันหน้า
ติดรถที่มาดิดีผมไม่ได้คนอย่างนี้หรอก จริงว่าบอกประเทศมา ต้อง จระเม็ด
ไปโดนแล้ว
โดนแล้วอ่ะ หันกล้องไปข้างหลังก่อนโดนนะครับ ไปกินแล้วอ่ะ
ตรงนี้มีย้ำซ้ำนะมี
ตลาดแล้วเหรอ
จ้ะ
เหยื่ออะไรครับนะผม
เหยื่อสดครับเหยื่อปลาทูครับ
ปลาทูนะครับทำงานนะครับผม
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ปลา
ปลาผมปลาผม
เห็นละ เอ้า
อ๋อมานี่เหรอ จะเล่นป่าไต่กันว่า
อาใส่
ไม่ได้เลยเห็นผ่านนิดเดียวก็จะเอาของผมแล้วว่า
เกือบแล้วนะ
เหยื่อมันหลุดอยู่นี่ไงเหยื่ออีกแล้ว
สีชมพูสวยเลยว่ะเหนียว ยังไม่ยอมนะครับยังสู้กันนะ จนวินาทีสุดท้าย ว่ากันไป เรียบร้อย
หนึ่งแต้ม
นี่นะครับผมสำหรับ มือใหม่นะที่ยังไม่รู้นะครับต่อ อุปกรณ์การจิกก็จะมี รอกหนึ่งคัน เฮ้ย รอกหนึ่งตัวครับผมแล้วก็คันเบ็ดหนึ่งคันนะ สาย PE ก็ประมาณ0.8 ต่อด้วยสายช็อคครับ สาย shock lead นี่ครับผม แล้วก็ มัดกับตัวเหยื่อหรือจะใช้กิฟก็ได้แล้วแต่ศรัทธา วิธีการก็โยนลงไปครับ ตึงประมาณนี้แหละวะ เหยื่อเล็กก็ไม่กินอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วบอกว่าตรงเซ็กซี่อะไรก็เอาว่า
เซ็กซี่โดนใจโดน นี่ตามมาอีกพี่ไปเอาไป3-4ตัวน่ะหน้าผมก็เอาไปให้แล้วเร็วเอาเลยเอา โอ้โหเว้ย
ไม่น่าจะทันนะครับ
อะไรนะ ซูเปอร์จอย ชิบหายสัตว์ กระโดดกระแทกใครเขาทำไม ว่า
เราเล่นอะไร
มันเป็นของมันเองอะไอตัวนี้ ผมไม่ได้ให้มันทำอย่างนั้นพฤติกรรมไม่ดีนะไอตัวเนี้ย โอ้ย
ตามมา
โอ้ยเยอะมา เอาแล้วลาวมา
อุ้ย
โอ้ย
ลบแบบ
ดิจิตอลเลยอ่ะ
โอ้ยลบแบบ
โอ
พระเอกหนังเลยผมอ่ะ
้ย แหวนอ่ะ
กระโดดเก่งมากกว่า
ไม่ค่ะ โอ้โหไปหรอ ไอ้แล้วก็นึกว่าเราช่วยที่ไหนได้มีสายมาด้วย
แหวน แหวนเลยอ่ะ
เกือบพันของผมแล้วอ่ะ
จากการ
ช่วยหน่อย
มีแผลด้วย
ช่วยหน่อยเปล่า
แผลอะไร
ใส่ชูซี่
ของนาบิวนะคะ
ถ่ายรูปปะ
ดูเหยื่อ
ความครับมีแต่เวลาเมา วิ่งไหม วิ่งไปแล้วโอเคปล่อยไปประกะว่ามองเหยื่อไม่เห็นแล้วอะแล้วก็ปิด ไม่ต้องถึงพื้นนะไม่ถึงครับกลางน้ำนี่แหละ ปล่อยไปว่ากะไม่ค่อยเห็นเหยื่อ
มาจริง
สละใหญ่เลย
เฮ้ยเพื่อนเต็มเลยไม่มี เอามาใกล้ๆดิ เร็ว
เราต้องมาเล่นจะสายไปแล้วมั้งเดี๋ยวจะหมดแล้ว
เพื่อนเต็มเลย มาในวัน ที่สายเกินไปอ่ะ จะไปหนึ่งเพลงก่อน
ยังมีเหยื่ออยู่ใจเย็น
แลบขอบคุณครับ
ไซส์เดียวกันหมดเลย
ไม่มีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อยู่ข้างใน
เราขอพักมาเป็นเล่นเป็นเหยื่อ นี่มันมีชื่อนะเหยื่อแรด แรดเบบี้แรด15 กรัมนะครับผม กับเหล้าเบอร์พัน สีแดงอ่ะ มาเผื่อเขาตวงด้วย
สีแดง
พอกินได้
ฮะ
พอกินได้
มันมีคู่แล้วเป็นคู่ของหนู
เฮ้ย
มาด้วยกัน
อย่างนี้เลยเหรอ เบบี้แรดเขาได้ไอ้อย่างนี้ตกอย่างนี้กันมั้ยเนี่ย
เอาดูดิ
ทำไมเสียงหัวเราะไต่เป็นอย่างนั้นนะไต่จะหัวเราะไต่ก็ไม่ต้องกั้น
งานอ่ะนี่ลูกทรงงานอ่ะ
ตรงงานนั้นนะอาจจะเป็นอย่างนี้ของเขาอยู่แล้ว ใส่หนอนก็มันคง กินแหลกกระจายอ่ะ เอาวะเนี่ย
เอาดิ
เออก็พอได้นะเออ มันกำลังโตน่ะ เอาไปใส่กระทะเดี๋ยวมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
มันพองน้ำมันใช่ไหม
ของน้ำมัน
ดูแป้งหน่อยลูกโต
นี่โดนแล้วครับไอ้ล่ะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ผมเล็กเปล่า
A few moments later.
เฮ้ยใครหมดอ่ะ ใครหมดอ่ะ ติดเองได้ไงวะไหนเนี่ย
อะไรทุกอย่าง
ไอ้คัน ปลาที่ไหนอะกุ้ง
กุ้งอ่ะ
เนี่ยจะใช้ปลาจะลอยสายแล้วเนี่ย เฮ้ย อินทรีแล้ว
โอ้โห
อินทรีจ้า เออแต่วันแคทกันไม่มีฝีมือเลยวะเออแต่ว่าวันนี้มีเชื้อแต่วันไม่มีเชื้อ ว่ากันไม่ได้เอาแล้วโปรอยู่ไม่ติดแล้วนะตั้ม
ตีหรือสละ
อินทรีครับ สละไม่มี
แม่สะบัดหัว
เดี๋ยวอินทรีก็สะบัดได้
อินซีมีลิงป่ะ
นี่
มีลิงก็ถอดซะ
จิ้มอย่าเกะกะครับขอโทษ เดี๋ยวขอเกี่ยวเจียวนะ
เฮ้ย มันสู้นะ
ไหนมอลี่
สวยอ่ะหนอนมาสู้ขอไหวอ่ะ
พี่เติมบอก3 โล3 โลนะโห
โอ้ย3 โลมาเลย5 โลก็มา
เออ
อ้าวฮัลโหลใครของผมนี่
เฮ้ยของผมดิ
นี่ไหลแบ่งกันก็สองครึ่ง
ผมครึ่งยังไงอีกครึ่งอยู่ที่ปากภาษาหรือเปล่า
ได้ยินเสียงแล้วของพี่เติมอ่ะ
โอ้ยไปท้าย
เฮ้ยไอ้สาก เฮ้ยเดินเดินนะต้มเดินนะต้มเดินไปใช่นะต้มเดินนะจิ้มลบนะจิ้มลบเดี๋ยวพลาดหางขาด
ไปเลยไปเลยไม่เอาบารากูด้า
มันพันแล้วมันพันแล้ว
ฮะ แหวนเลยเอาเร็วไหม นี่เราก็ดีใจนะเว้ยซี
อืม
ไหนได้บารากูด้าดิใส่เสื้อเนี้ยบารากูด้ารอบที่แล้วผมก็โดน
ตีสิ
ไม่เอา
ดีผม
อย่าพูดเสียเลย ไม่เอาเหรอ
เอาก็ได้จำใจ ผมต้องหิ้วไปส่งเขาด้วยตอนนี้ บารากูด้า
มาเลย
เล่นกูไปเป็นพวดเลย
มันได้กินน่ะกินมันอยู่
หายซีแก่ๆตรงเว้ย โอเค
เก๋า ของชอบของอาจิม
เอาเก๋าก็
ยังไม่ป๊อด
อุ้ยโอเคแป๊บนึง รู้เลยรู้งานก่อน เดี๋ยวครู่นะ
โอ้ยใช้เหงือกกินเลยเหรอไม่ใช้ปากกินเลย
เราอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ข้างๆลมแดดนะ
ใหญ่จริง
รู้กัน
โอ้ยตีลังกาขึ้นมาเลย
เรื่อง
เหิมเกิมม้าลายม้าลายเหิมเกิม
<laughs>
เล่นเป็นกองไงวะ
อีกด้วยแคทด้วยเห็นไหม
อืม
อ๋อ
โดน
เอาแล้ว
เย้
ขึ้นอีกแล้ว
พี่ทำท่าอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยกำลังเลยเนี่ยตรงนี้เราจะกินอยู่แล้วบางทีไปกินขนมก่อนไง
เหยื่ออะไรจ๊ะ หนักกว่าเมื่อเช้าไหม
เล่นจิกไปด้วยเอา
เหยื่ออะไรจ๊ะ
เหยื่อ
เป็นการเรียกปลาไง
เล่นอย่างนี้ใครจะเล่นด้วยจิกไปด้วยเอาเข่าเคาะไปด้วย
ความพยายามอยู่ที่นั่นความสำเร็จอยู่ที่นี่ เอาเขาไม่อยู่จริงวะ ปีหน้าเราต้องแข่งเขาแล้วแหละ
พยายามไม่ถูกที่
ทำดีไม่ถูกทาง
เริ่มไปเรื่อยแล้วนะจิ้ม
เรื่อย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 
ต่อยจิ้มต่อย
ฮะ
โอ้ไม่ต่อเลยอ่ะ
ต่อทำงานไม่รู้หน้าที่ อะไรอีกอ่ะ
ทำงานผิดที่ทำกี่ปี
อืมพอแล้วนะ
เอานะ มุดหรือเปล่า
มันเริ่มเลยอ่ะเกินสองอ่ะ เอาเลย เฮ้ยติดท้อง ท้อง
อ้าว เกี่ยวท้องเลยถ่าย
ถ่ายไหม
ลองหล่นแล้วน่ะถ่ายไอ้ติดนิดเดียวเองขออ่ะ
มีแผลด้วย
มันก็หวันๆอยู่นะเนี่ยสลิงเมษายเนี่ย
ถ่ายกี่โมงอะ วันนี้มาดูเวลาด้วยนะ
4:22 มีตังเบิกเหยื่อเยอะเนี่ย เบิกสายพีอี2ม้วน เฮ้ยโดน ไหนอยู่ไหนเก็บก่อน
หูย
ร้อนเหรอ
อุ้ยจะขึ้นรุด จะเก็บลบนะกิม
มันกินสองคันเลยใช่ป่ะ
มันจะเกี่ยวกันเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของไตอยู่ตรงนู้น
ไม่ผมเก็บมาแล้ว เมื่อกี้ผมจะเก็บให้นะกิมไง เก็บใส่เนี่ยเดี๋ยวอาเรียงไว้ก่อนนะ
ได้
ผมจะเก็บลมนะกิมไง นี่ไอ้ไซเนี่ยที่เขาต่างวันเขาว่าไงว่า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไซโลมันกัดตัวนี้ไม่ถึงโลเมื่อกี้กัดผมอีกเนี่ย เรายังไม่ต้องย้ายกล้องนะ ไงมันต้องอย่างนั้นจริงไงต้องวัดมันต้องวัด
ใจคนนิ่งอ่ะ
อย่างว่าเขาได้ไซแบบนี้เนี่ยตัวนี้โลตัวนี้ไม่ถึงโล
<laughs>
<laughs> อ่ะจริง
ใช่
แต่ว่า วานเขาได้อย่างนี้เองนะ
นี่เขาใส่สลิงอยู่คนเดียวเนี่ย
อย่าลืมนะครับใครสนใจเหยื่อก็เดี๋ยวผมจะขึ้น ช่องทางการติดต่อนะบิวได้เลยครับผมใครอยากได้เหยื่อก็ตรงไหนตอนนี้มีกิจกรรมด้วย บอกเลยว่าคุ้ม